สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับในการบันทึกคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ บันทึก เวลาเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นการส่งออกรูปเล่มนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งสองรูปแบบก็คือเป็นปพห้านะครับ ซึ่งเป็นแบบเก่านะครับ แล้วก็ปถศูนย์ห้าที่เป็น ปัจจุบันที่โรงเรียนเราใช้นะครับ เมื่อคุณครูนะครับทำการบันทึกผลคะแนนการประเมินรายวิชาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่คำว่าส่งออกรูปเล่มปพห้านะครับ หรือปถศูนย์ห้านะครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าต่างนี้นะครับ คุณครูก็สามารถเลือกภาคเรียนนะครับ เลือกชั้นนะครับ แล้วก็เลือกรายวิชาได้นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นตรงนี้นะครับ ประเภทของเอกสารนะครับ คุณครูต้องมาเลือกนะครับ ถ้าหาก เป็นปัจจุบันก็ใช้เป็นปถศูนย์ห้านะครับ ปถศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ มากรอกนะครับ รองผู้อำนวยการนะครับ เป็นนายธนพลตาสมรสนะครับ ซึ่งเป็นท่านรองปัจจุบันของเรานะครับ แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ในที่นี้ของผมก็คือคุณครู อรนุชนะครับหลังจากนั้นก็มา ตรวจสอบชื่อครูที่ปรึกษานะครับ ซึ่งตอนนี้ทางระบบได้คัดกรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น คุณครูที่ปรึกษาตาม คำสั่งของโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณครูก็มาเลือกตรงนี้นะครับ พอกำหนดค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบชื่อวิชา ตรวจสอบรหัสวิชา ตรวจสอบหน่วยกิตเวลาเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็มาดูที่ เลือกที่จัดเก็บไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือกว่าเราคุณครูเนี่ยต้องการที่จะเก็บบันทึกไว้ที่ไหนนะครับ ของผมว่าจะขอไว้ที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้แล้วกันนะครับ และก็กดโอเค หลังจากนั้นคุณครูก็ทำการ กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มส่งออกตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เมื่อทำการส่งออกเรียบร้อยนะครับ หน้าต่างก็จะมีหน้าต่างว่าการส่งออกสำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับ กรุณาตรวจสอบไฟล์ของท่านที่ แล้วก็พื้นที่ที่คุณครูไปเก็บไว้นะครับ ผมก็จะขอไปตรวจสอบนะครับ ได F นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้ นะครับ ทีนี้ก็มาหาใส่ละ จะเป็นไฟล์ Excel นะครับ จะเป็นไฟล์ Excel ตรงนี้นะครับเป็นผลการบันทึกการประเมินรายวิชานะครับ รหัสวิชานะครับ แล้วก็ชื่อวิชาแล้วก็ชั้นมหนึ่งห้องหนึ่งตรงนี้นะครับ สามารถเปิดขึ้นมาดูได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ปถที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คือมีรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ตั้งแต่หน้าปกนะครับ ข้อมูลนักเรียนรายห้องนะครับ แล้วก็เวลาเรียนนะครับ เวลาเรียนที่เราได้ทำการบันทึกไปแล้วนะครับ วันที่ในเวลาเรียนก็จะตรงตามโปรแกรมที่เราบันทึกนะครับ แล้วก็ ประเมินตัวชี้วัดนี่ที่เรากรอกในโปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ มีการกรอกตัวชี้วัดข้อบ่งชี้ข้ออะไรไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวบ่ง แล้วก็มีโครงสร้างรายวิชาที่เรากำหนดไปตามโปรแกรมนะครับ แล้วก็มี ผลการประเมินตรงนี้ที่เราจะต้องกรอกแล้วก็เซ็นนะครับเซ็นส่งทางงานวัดผลประเมินผลนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้คุณครูก็สามารถสั่งปริ้นได้ตามลำดับเลยนะครับ เป็นหน้าปกเป็นข้อมูลนักเรียน เวลาเรียนและตัวประเมิน และก็โครงสร้างเวลาเรียนตามลำดับแล้วก็เข้าเล่มส่งที่งานวัดผลนะครับของโรงเรียนได้ในลำดับต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ